สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store สวัสดีครับ พบกับป้ายยาสัปดาห์ละครั้งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ มีของเล่นออกเยอะเลย อันดับแรกเลยนะครับ Prop Replica มาอีกแล้ว ดาบ1ต่อ1เรนโงคุนะฮะ เสาหลักแห่งไฟ ใครที่ดูการ์ตูนแอนิเมชันนะ หรือดู The Movie ก็น่าจะรู้ว่าไอตัวนี้มันเท่มากนะครับ แล้วก็ดาบผมอยากได้นะ ถ้ามันมีเพลงเปิดของเรื่องเสียดายไม่มี แต่มันมีเสียงเยอะเลย แล้วก็มีเสียงอุไมด้วย ดาบก็สวยงามตามท้องเรื่องเลย1ต่อ1ลองถามร้านประจำกันนะครับ ราคาตั้งแต่ 3,000 กว่าๆถึง 4,000 กว่าๆประมาณนี้ ต่อมานะครับ Nendoroid ออกมารุโกะนะครับ เรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงของเขาดีอยู่แล้ว มีหน้าให้เปลี่ยน มี option ให้เล่นอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย ราคา 4,800 เยนเท่านั้นนะครับ ก็ราคามาตรฐานนะครับของงานสไตล์นี้ อย่าลืมถ้าเก็บสายนี้ก็ไปส่องกัน ต่อมานะครับ Pop Replica นะครับสลาม1ต่อ1จากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลาม คือเป็นสลามลูกใหญ่ๆเลย กดแล้วมันนิ่มๆด้วย แล้วก็มีเสียงร้อยเสียง ราคาไม่แพง 4,000 กว่าเยนเท่านั้นเลย ต่อมานะครับค่าย Sentinel ออก Spider-Man ชุดเกราะ ครั้งที่แล้วเรานำเสนอกัปตันอเมริกาใส่ชุดเกราะไปใช่ไหมครั้งนี้เป็น Spider-Man วัสดุเป็นเหล็กบางส่วนนะ ทุกอย่างเท่หมดสำหรับผมนะ ยกเว้นหัว หัวมันแปลกๆหน่อย ราคาอยู่ที่ 11,000 เยนนะครับ ก็ลองไปติดต่อร้านประจำกัน ต่อมานะครับ HG หุ่นแม่เหล็กจี๊กออกเป็นพลาสติก kit แล้ว แต่ไม่มีระบบแม่เหล็กนะ คือไอหุ่นจี๊กเนี่ยดักแก่เลยมันจะเป็นหุ่นที่เขาต่อเป็นแม่เหล็กเชื่อมๆกัน แต่อันเนี้ยเขาเอามาดีไซน์ใหม่ มาเป็นแนว Getter Mazinger Z ที่เป็น detail เยอะๆอะแก๊งเนี้ยผมอยากเล่นนะ แต่ผมจะรอซื้อแบบ Perfect Grade ซึ่ง Mazinger Z เนี่ยนำ Perfect Grade ออกไปแล้วนะครับ สวยด้วย detail ดีด้วย รอ Getter ออก Perfect Grade นะครับ แล้วจี๊ก Perfect Grade ค่อยซื้อทีเดียวสำหรับผมนะ แต่งานเนี้ยมันละเอียดดีผมชอบมากๆ ต่อมานะครับ P-Bandai Evangelion Night Combat Color เป็นสีพิเศษ เป็นสี Evangelion ที่ใช้ตอนกลางคืน ตัวเนี้ย RG อ่ะออกมาค่อนข้างดีมาก เป็นตัวเปล่าๆก็มี เป็นตัวพร้อมฐานก็มี แต่อันเนี้ย P-Bandai ออกสีพิเศษ ฐาน AT Field อะไรเงี้ยก็ให้มามีสีพิเศษด้วย ราคายังไม่บอก อย่าลืมสติกเกอร์ JAB Studio นะครับ ตอนเด็กๆขาด และก็เสื้อ JAB ด้วยยังพอมีเหลืออยู่ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ